การตั้งค่าสแกนจากหน้าเครื่อง Brother ผ่านแอปพลิเคชัน Brother iPrint and Scan บนระบบปฏิบัติการ Mac ก่อนการตั้งค่าสแกนจากหน้าเครื่อง Brother นั้น จะต้องดาวน์โหลดและติดตั้งแอปพลิเคชัน Brother iPrint and Scan ที่เครื่อง Mac ให้เรียบร้อยก่อนค่ะ เปิดแอปพลิเคชัน Brother iPrint and Scan ขึ้นมา จากนั้นให้เลือกเครื่อง Brother ที่ต้องการใช้งาน โดยกดปุ่ม Select Your Machine จะมีรายชื่อแสดงรุ่นเครื่อง Brother ขึ้นมาให้ ในหน้าจอ Select Machine ให้เลือกรุ่นเครื่องที่ต้องการใช้งาน สำหรับตัวอย่างในครั้งนี้ จะเลือกเป็นรุ่น เอ็ม เอฟ ซี แอล สองแปดแปดห้า ดี ดับเบิลยู และกดปุ่มโอเค เครื่องจะทำการประมวลผลสักครู่ และจะมีหน้าต่างแสดงขึ้นมาแจ้งว่าสามารถใช้งานฟังก์ชันใดได้บ้าง ให้กดปุ่มโอเคอีกครั้งค่ะ เพื่อเปิดการใช้งานฟังก์ชัน การใช้งานสแกนที่หน้าเครื่อง Brother นะคะ เลือกกดปุ่ม Machine Scan Setting จะมีหน้าต่างแสดงข้อความ Complete this setting to use the scan function on the control panel to your machine กดปุ่ม Setting หน้าต่างแจ้งข้อความ Set Destination Folder กดปุ่ม Select Folder เพื่อระบุตำแหน่งโฟลเดอร์ที่ต้องการเก็บเอกสารเมื่อสแกนเสร็จแล้ว ในตัวอย่างนี้จะเลือกที่เก็บเป็น Desktop เมื่อระบุตำแหน่งเรียบร้อยแล้ว กดปุ่ม Open ตามลำดับค่ะ หน้าต่างแจ้งข้อความ Set Destination Folder จะแสดงขึ้นมาอีกครั้ง พร้อมระบุตำแหน่งโฟลเดอร์ที่เก็บเอกสารเมื่อเครื่องสแกนเสร็จ กดปุ่ม Next หน้าต่างแจ้งข้อความ Set Computer Name กดปุ่ม Next หน้าต่างแจ้งข้อความ Setup Completed กดปุ่ม Completed หลังจากนั้นก็ทดสอบใช้งานสแกนที่หน้าเครื่อง Brother ได้เลยค่ะ
Brother at your side.